ก็เลขที่มาขอมื้อนี้ก็
ครับ
ผู้ใดเอาไปเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อทั้ง รัฐบาลไทยก็ดี สิซื้อทั้งอันแบบใดก็แล้วแต่
ครับ
ก็ให้ได้โชคได้หมานสุผู้สุคน ได้ทั้งสามโต้สองโต้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับ
ได้ฮอดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นแหละเด้อสาธุ
สาธุเด้อ
ติดตามตัวเลขอาจารย์น้อยจากบุรีรัมย์ ได้ที่แอดร้อยทรัพย์ ช่อง YouTube ร้อยทรัพย์นำโชค เลขเด็ดนำโชค ติดตามเลยครับ
เตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ FC แฟนคลับร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชค วันนี้แอดมาที่ศาลหลักกิโลตาจันตาเสยายมี เพื่อ สินำตัวเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2567 ทราบข่าวว่า อาจารย์น้อย มาจากบุรีรัมย์เพิ่นสิมาทำพิธีขอโชค ขอตัวเลข หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินร้อยทรัพย์ในการเฮ็ดงานต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่มันจะได้แจ้งเตือน มาฮอดมาถึงศาลหลักกิโลแล้ว ก็ไปพบไปพ้อและติดตามกับแอดร้อยทรัพย์นำโชค เลขเด็ดนำโชคได้เลยครับ
ยะปริตังพลูธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพลูธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
อาจารย์น้อย กำลัง ทำน้ำมนต์เนาะ ตอนนี้ก็ ชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพไปก่อนเนาะ
สัมภโลควินาสายะปริตังพลูธมังคลัง สัมพุทเทอัทเวสัญจทวารสัญจสหสเกปัญจสตสาสานินามามิศิรสาหังเตสังธัมมันจะสังคัญจอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปทเวเนการตรายปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเท ปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหสเกทัสสตสาสานินามามิศิรสาหังเตสังธัมมันจะสังคัญจอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปทเวเนการตรายปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเท นวุตตรสเตอัฏฐจตาลีสัสหัสสเกเวสติสัพพสาสานินามามิศิรสาหังเตสังธัมมันจะสังคัญจาทะเลนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปทเวเนกันตรายปิวินาสันตุอเสสโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมสัมมาธัมมัสสะสวากขาตเสวเตเนทนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธเสตุจิโนนะโมมตยารัสสะรัตนตยสัสสะตุกันนะโมมกาติตัสสะสวัตุตยสปินะโมกาลา กาลปภาเวนะเวคาจันตุปทวานโมกาลานุภเวนะสวัติหุนตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนะวิธีมโหมิเตชวาเสวนาจะภารานังปฏิตานังจะเสวนาบูชาจะปุชนียานังเอตมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจะกตปุญญาตาตสัมมาปณิจยาเอตมังคารมุตตมังภุสัจจันจะสิปัจจวินโยจาโสเสขโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตมังคารมุตตมัง พาหุตจันจสิปัญจวินโยสุจตุสิกขิโตสุภาษิตาจยาวจาเอตมังคารมุตตมังมาตาปิตุปทานังพุทธทารัสสังโหนากุราชกมันตาเอตมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาสกันนันจะสังโหนวจานิกรรมานิเอตมังคารมุตตมังอรติวรติปปามัชฌปานายสัญญโมปมาโตเอตังเมตุเอตมังคารมุตตมัง คารโวจนิวัตโตยสันตุถีจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคารมุตตมังขันติยโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสักขะชะเอตมังคารมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาเจเอตมังคารมุตตมังพุทธสาโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกัมปติยโสกวิรชังเขมังเอตมังคารมุตตมัง เอตาดิสานิกัตวานะสัพพทปโรชิตาสัพพทโสถิงขัดฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติยังกินจีวิทังอิทวังหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนันโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนตัวทิพนตุ ยังกินจีวิทังอิทวังหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนันโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสวัสดิหุนตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังเอทัสคาสกายมุนิสมหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมันตกินจีทัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ ขยังวิลาคังอมตังปณีตังเอทัสคาสกายมุนิสมหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมันตกินจีทัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ ยามพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติทัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสวัติหุนตุ
สวัสดีคุณนานาเนาะกับคุณดวงจันทร์
ยามพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติทัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสวัติหุนตุ
สวัสดีคุณนานาเนาะนะครับ สวัสดีคุณดวงจันทร์ทองคำเนาะ นะครับ ก็ เป็นพิธีขอโชคขอลาภนะครับ อยู่ที่หลักกิโลนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ
ขอตัวเลขกับกิโลใหม่นะคะ มากด
เลขน้ำตาเทียน
กดวิญญาณ
น้ำตาเทียนที่อาจารย์ทำเมื่อกี้นะ
เยสุขราทัสตังวสันทาจัตตาริ
ปลดวิญญาณก่อนนะคะเนาะวิญญาณที่
เยตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสัพตัสสะวะกายเตสุทินานิมหาครานิอิทัมปิสังเกรตนังปณิตังเอเตนะสันเจนสุ
กักขังไว้นะคะแล้วก็จะปลดไว้นะคะ อาจารย์หน่อยได้มาทำพิธีปลด
เป็นเลขตัวไหนเนาะ
วัตุหุนตุเยสุปยุตตา
ปลดแล้วเพิ่นก็สิขอตัวเลขนะคะ
มนัสสาทันเหนันนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหราธามุตตานิปฏิพุทธมานาอิทัมปิสังเกรตนังปณิตังเอเตนะสันเจนะสุวัตุหุนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตติสัมภวังวิรัตจิตาจติเกภวสมิงเตขีนพีชาวิรุณิชันธานิปัญจุติรายสายมติโพอิชัมปิสังเกรตนังปณิตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ เมตัญจัสสะพโลกัสมิงมันสัมภวเยปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะสัมปทังอเวรังอสัพพตังทิฏฐัญจรังนิสิโนวัตยานโนวยวัตสวิหตัมปิโตอิตัสติงอติเทยพระมเมตมิหารังอิมโหติเตยนุปคมติภวัตสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยเกทังหิชาตภะเตยังปุนเรติอัปมาโนพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิลิงสปานิอาหิวิชิกาตตาปฏิอุณานาปีตระภูมุสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุตานิโตหังนโมภควโตนโมสัตตนะสัมมาสัมพุทธานังอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริตวันโนทวิภาโสสังฆนมัสสามิหริตวันนังวัฏวิภาสังตยตตาวิหาเรมุรติงเยพระมุนาเวรตุสัพพธรรมเมติเมนโมเอจมังคายันตุตมาตุมุทานังนมัตุโพธิยานโมอิมุตตานังนโมอิมุตติยาอิมังโสบริสรนังวารังเอเตนะสัจวเชนะหุนตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวารังเอเตนะสัจวเชนะหุนตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวารังเอเตนะสัจวเชนะหุนตุเตชยมังคลังยังกินเจรตนังโลเกวิจติวิทังปุถุรัตนังพุทธังสัมมังนัตติตัสมาโสทิหุนตุเตยังกินเจรตนังโลเกวิจติวิทังปุถุรัตนังธัมมังสัมมังนัตติตัสมาโสทิหุนตุเตยังกินเจรตนังโลเกวิจติวิทังปุถุรัตนังสังฆสัมมังนัตติตัสมาโส
สวัสดีคุณบัวสอนเนาะครับผม
พิธีขอเลขคือจากกิโลเลยอาจารย์น้อย
ทิภวันตุเต
จากบุรีรัมย์ครับ
กัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวารังอิตันทิมุพุทธังพุทเตเชนะสุทินานัสันตุปตวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสกัตวาสังฆรัตนังอุตถังอุตตมังวารัง
สาธุสาธุ พิมพ์รอไว้ก่อนก็ได้เนาะ พิมพ์รอไว้ก่อนเด้อ สาธุสาธุ
ปริราหุสัมมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสันตุปตวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสกัตวาสังฆรัตนังอุตถังอุตตมังวารังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสันตุปตวา
เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ ก็ดูไปเรื่อยเดี๋ยวก็ พบโชค เดี๋ยวอาจารย์ตอนนี้
สัมเพโลคาวุปสเมนตุเต
อาจารย์ได้น้ำตาเทียนมาแล้ว
ใส่ เน็ตบ่ดี
เป็นมาจากไหน เลขตัวอย่างเนาะตัวนี้เนาะ ทำพิธีขอเลขครับ ตอนนี้เป็นเลขน้ำตาเทียน นี่น้ำตาเทียนออกมาแล้วเป็นตัวเลข
341
พิธีขอเลขที่ศาลหลักกิโลโดยน้ำตาเทียนอาจารย์น้อย
มหาปุติมหาตุตังอรหันตุจิตังปณิทังยะติรสังฆ
เห็น
ตังปะ
FC เห็นไหมน้ำตาเทียนเนาะ
ไม่น่าละครับ
962
ชีวัง
แต่ถูกมัน
อติตังพระอรหันตุจิ
โอ้ ตัวเลข
มาอุติวังจุตังพระอรหันตุติ
FC เห็นเป็นเลขอย่างเนาะ พิมพ์เข้ามาเยอะ
กระเม็ดกระเม็ด
การจุดเทียนเพื่อจะขอตัวเลข
โลกอิทังยติระสังฆจุติจุติมาอุติวังจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆจุติ
พิมพ์สาธุสาธุเป็น962 962เนาะ FC เห็นเป็นตัวไหนอะ ตัวเลข962นะ
มาดูใกล้ๆด้วยค่ะ
962ชัดเลย ใช่เลยชัดเลย
ค่ะเบิ่งด้วยค่ะ
962ชัดเลย
962ก็341
962 3
มัน
341ถ้าเป็นภาษาไทย ใช่ไหม
741
741เนาะ
มาอุติวังจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆ
741 962ใช่ไหมเนาะ
โลกอิทังยติระสังฆจุติจุติ
แม่นบ่เนาะ
ตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆจุติจุตินะชาลิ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 ติ
พิธีขอเลขด้วยน้ำตาเทียนเลขมาแล้วเด้อ
นะชาลิตินะชาลิติ
ตัวเลขมาแล้ว
นะชาลิติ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 
962 ข้างบน 7 1
นะชาลิติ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 
FC เห็นเป็นตัวใดพิมพ์มาเบิ่งนำแหน่เด้อ คือแอดเห็นบ่เนาะ ใส่ถานมาเจ้า 3
วางที่นี่บ่อาจารย์
วางที่ฐาน
341
ใช่ใช่ อาจารย์จับตัวเลข
อาจารย์เขียนแล้ว341 FC เห็นเป็นตัวไหน ใช่ 3 4
341นะครับอาจารย์เขียนเป็น34
341หรือ346นั่นเนาะ
341
341หรือ741
4
2
962
346เลข6เลข6ไทยเนาะ
จับใส่
962
วางในถาด
962
692
692
ตัวนี้นะมันไม่แน่ใจมันเป็น6หรือ
โอ้นี่อาจารย์
มันเป็น6ไทยหรือเลข1ไทยนี่
จับวางใส่ถาดนี้เลย
จับสถานเนี่ยอาจารย์
ได้สวย
แต่ตัวนี้หางยาวยกขึ้นมามันเลยหลุด น่าสิเป็น3ไทยแหละ
962
มันมีดอกไม้อีกเนาะ ตายเลยทีนี้
ตรงนี้ผักขาวมาคู่เนาะ
บ่แน่ใจมันเป็น6หรือเป็นสิเป็น6ไทยหรือเป็น1ไทยตัวนี้บ่แน่ใจ
6ไทย
แต่มันก็คือ1ไทยอยู่ดิ แต่คัน1ไทยมันต้องจับมันปีนมาจากสียังเป็น1ไทย ปีนมาจากสีเป็น1ไทย
แต่มันเป็น1ไทยอันไหนก็บ่เป็น4เลยเนาะ
บ่แน่เลขมันปีนได้
เลขกลับสลับได้
แต่3น่ะ3แท้ๆ3กับ4เนี่ยจังได๋ก็แม่นแท้
3กับ4
3กับ4ตัวที่3มันเป็นปริศนาให้เนาะ
413
3 4
9 6 2
3 4 1
3 4 1 4 1 3
มันเป็นปริศนาเลขปริศนา
มีเลขทั้งหมด6ตัวเนาะค่ะจับซับเอาเลยค่ะคันบ่มั่นใจเนาะค่ะเนาะ
992 92เพราะมันมีเลขปริศนาอยู่เนาะ
อาจารย์โชว์เลยนะครับผม341 346 692นะครับผม ชัดเจนนะครับผม
341 346 692
หน้าจอไว้เลย
แคปหน้าจอไว้เลยเนาะ
ก็เป็นแนวทางนะครับของอาจารย์น้อยบุรีรัมย์
ของอาจารย์น้อย
นะครับ 341
341
ตัวนี้แหละบ่แน่ใจมันเป็นเลข6ไทยมันเป็นเลข1ไทย
ครับ
คันเอาตามหน้าเสื้อเลข4มันอยู่จังซี่เนาะแต่เลขตัวนี้มันติดอยู่ข้างเทิงคันเอาตามหน้าเสื้อมันก็สิเป็นเลข6ไทย แต่ว่ามันวนจังซี่มันก็คือ1ไทยอยู่เด้
ครับ
จับปีนมาจังซี่ก็1ไทยคักๆนี่เอง
ครับ
มันฟันบ่ขาดตัวนี้แหละ
ฟันบ่ขาด
แต่ว่าไอ้692
ส่วนมากเลขมันหลายย้อนฟันเลขบ่ขาดนี่แหละ
เอาฟันให้ขาดๆเลยอาจารย์
ตัวสุดท้ายนี่ได้ตัวนี้มานี่น่าสิ2เลย
อืม
น่าจะเน้น2
ครับ
เน้น2
วันนี้น่าจะเน้น2
2
หลักสอง
หลักสอง
692
ตัวสุดท้ายมันคือเลข2มามันหาคู่บ่ได้
ครับ
2ได้ล่ะ
2อย่างละถึง
20
สิเฮ็ดตอนบ่มันบ่ขึ้นให้มันได้แค่นี้2ได้20บ่
ในถาดก็มี2ก็จับซับเอาในนี้หมดทุกตัวนี่แหละค่ะ
20 21บ่
21
อาจารย์ว่าตัวใด
23 24
ว่าตามอาจารย์เหรอครับ
ว่ามั่นใจอยู่ส่ำนั้นแหละเลขมันขึ้นแต่ อันตัวนี้มันถือกันกับเลขแม่ตะเคียน เลขตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันถือกันกับเลขแม่ตะเคียน
46
อืม
แม่ตะเคียนอยู่ไสครับอาจารย์
อยู่บุรีรัมย์ อยู่โรงพยาบาลอาจารย์อยู่นะ ถือ
46
6งวดแล้วงวดนี้งวดที่7ไปของวดที่7นี่
อาจารย์ให้มาหกงวดแล้ว
ก็ไปขอก่อนที่
อยู่แม่
YouTube สิไปทายนั่นก่อนหน้านี้ขอได้มา3งวดแล้ววันนี้ก็มี YouTube ก็มาทายอีกก็ได้มาอีก3งวด
โอ้ที่ผมให้โทรหาอาจารย์
ครับ
นั่นแหละ
นั่นบ่
งวดวันนึงเพิ่นให้36เพิ่นให้ 759 9363แล้วก็53 แค่นั้นเอง
อืม ครับ อืม อืม ครับ
เนี่ยสองตัวเนี่ยมันถือกันกับเลขแม่ตะเคียน
เลขอาจารย์เขียนเลขแม่ตะเคียนให้ FC นะอาจารย์เขียนใส่กระดาษตะปุ่นก็ได้ครับ
ตรงกับของอาจารย์มาเลย
เป็นเลขแม่ตะเคียนที่ให้มาแล้วหกงวดเนาะ
446 นะอาจารย์ให้เลยเนาะ
แม่น
ครับ
346
อันนี้เลข อันนี้เนาะ เลขแม่ตะเคียนที่ไปขอมาเมื่อคืน
ครับ
เพิ่นให้ตัวนี้
ครับ
เลขแม่ตะเคียนบ่ครับ
เลขแม่ตะเคียนที่อาจารย์น้อยขอ
สี่หก หนึ่ง
หนึ่ง
ที่บ้าน
สี่เก้าหนึ่ง
เลขตัวเดียว
461 491
พอเลข6กับเลข9มันตัวเดียวกันเนาะ
แล้วก็ อันตัวใดอีกตัวหนึ่งเนาะ 3 9 7
397
397
เขียนว่าแม่ตะเคียนไหนนะครับอาจารย์ แม่ตะเคียน
แต่มันก็ เลข9กับเลข6 ตัวเดียวกันมัน
แม่ตะเคียนนี่คือหกงวดแล้วเนาะอาจารย์
แต่ว่าบัดที่แรกเพิ่นให้นี่บัดนี้เพิ่นมาตัดให้เพิ่นมาตัดสามโตเพิ่นตัวนี้เพิ่นบ่ให้เอาสามโตเพิ่นแยกสองโตให้เพิ่นแยกสองโตให้เป็น39 37
อืม
ครับ
แล้วก็ให้โตกันให้โตรองโตกันมานี่97แล้วนี่เพิ่นว่ากันเพื่อมันออกซื่อๆแต่ว่า9กับ7มันคือสิทิ้งช่วงแล้วแหละเอาก็ได้บ่เอาก็ได้เพิ่นว่าจังซั่น
ครับ
ครับ
แต่เพิ่นเน้นให้มันก็มีนี่แหละนี่
37 39
937
มี
3937
ที่เพิ่นเน้นให้นี่เพิ่นเน้นให้แล้วก็มี 39 37แล้วก็69 69ที่เพิ่นเน้นให้นะ
ครับ
ครับ
ที่เพิ่นเน้นให้
สองเด็กสองตัวแม่ตะเคียน
แม่นส่วน97นี่เพิ่นว่าซื้อเพื่อไว้
ครับ
แต่ว่ามันคือสิทิ้งช่วงแล้วแหละ6 7 9มันโดนเติบนะ
ครับ
มันคือสิบ่ออกดอกวะ
หกงวดติด
6งวดติ
ครับ อาจารย์บอกเลขแม่ตะเคียนอีกแค่หนึ่งครับ
เลขแม่ตะเคียนนี่3โตมี461 491
ครับ
2โตที่เพิ่น เน้นให้ก็คือ39 37
ครับ
อืม
69ส่วน79นี่เป็นตัวรอง
ครับ
อืม
ซื้อเพื่อไว้ นี่เลขแม่ตะเคียน
ครับ
อันนี้เลขขอป้าขอตาเซตาจัน
ขอตะเซตะจันครับ มีเลขยังไงอาจารย์บอกนะครับ
341 361
361
แต่41ก็สิถือกันกับเลขแม่ตะเคียนอยู่เด้41กับ41กับ46นี่
ครับ
เข้ากันอยู่ แล้วก็69มา69นี่เข้ากันอยู่
ครับ
ตะโกน
นี่ยังบ่ทันได้ขออยู่แต่ศาลปู่พุ่มป่าพายยังบ่ทันได้ขอ ว่ากลับไปนี่แหละใกล้ๆ
341 346
งวดก่อนพูนเพิ่นให้703กับ89 86 89
ครับ
ตอนนี้งวดถัดมาบางนึงตั้งศาลให้เพิ่นเพิ่นให้953
ครับ
5090บัดนี้เพิ่นเข้าส่งมาเพิ่นเว้าภาษาเขมรนะเพิ่นว่า6กับ9เนี่ยระหว่าง9มันตลกมันกลับหัวเป็นเลข6เด้อเพิ่นว่าจังซี่
อ๋อ
ก็ ตอนเพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียนไข่93กับแม่นอยู่แต่ว่าเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นมาบอกตอนเพิ่น ไอ้กำลังเว้ากับหมู่เขาอยู่ข้างๆเพิ่นว่า6กับ9นี่6นี่มัน9นี่มันสิเปลี่ยนเป็น6ได้เด้อมันสิกลับหัวเป็น6ได้เขาก็ถือกันหลายคนอยู่
ครับ
นี่นั่งอยู่ในนั่นก็ถือหลายคนอยู่แต่ว่า พวกที่เขาเมือง YouTube อยู่อาจสิบ่ได้ยินแล้ววะเพราะว่ามโหรีเสียงมันดัง
ครับ
นั่นแหละงวดนี้ยังบ่ทันได้ไปขอเพิ่น
ท่านได้ขอเพิ่น
ยังบ่ทันได้ขอเพิ่นคันว่า ขอมาแล้วเลขมันมีโตคือกันอีกอะทุ่มเลยแหละบัดนี้
มันตรงกันสองที่แล้วเนาะ
มันตรงกันสองที่แล้ว
4692
แสดงว่าเพิ่นเองเพิ่นก็ยังลังเลเลยระหว่างเลข1กับเลข6นี่ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นที่แรกเพิ่นสิซี้ใส่นี่เพิ่นว่า เพิ่นดึงมือขึ้นจะข้าวหนึงเพิ่นก็ซี้ใส่ตัวนี้ ก็เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่
เห็นแล้วเนาะนะครับ
นี่เพิ่นก็มาซี้ใส่นี่สองตัว
เป็นแนวทางของอาจารย์น้อยบุรีรัมย์
ขอครับ4692ตัดออกแล้ว4692ครับ แอด
27
ร้อยทรัพย์นำโชคขอขอบคุณอาจารย์น้อย ที่มาให้แนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมนี้ขอให้ FC ทุกท่านนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้โชคหมานกันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้แอดมินร้อยทรัพย์นำโชคขอขอบคุณ สวัสดีครับ
เน้น 64 92เลข3โตมี346 341
ครับ
แล้วก็962
ครับ
แต่ว่าตอนว่ามื้อนี้ไฮไลท์นี่มันมีเลขรางวัลนำ
อ๋อมันมีเลข
มักเล่นลอตเตอรี่ก็นำเอาเด้อ
ครับ
อาจจะ
อาจารย์ให้เน้นๆตัวใดเน้นเน้นเลย
อันว่าให้เน้น
ครับ
เลขรางวัลแม่นบ่
ครับ
หรือว่าไอ้
เลขที่อาจารย์ชอบอ่ะ
มาร์กอีหลีกันนี่แล้วนี่เลขเพิ่นเน้นให้แล้ว64กับ92นี่แหละ
64กับ92 46 92อ่ะเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่เนาะตัวเน้นๆเนาะอาจารย์เนาะ อ่ะขอบคุณอาจารย์หลายครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม